เช้านี้ก็พบพ้อกับน้องลำไยคือเก่าเด้อจ้ะ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ลำไยและลีซอ มื้อนี้ก็ มานำเสนอ อาหารที่พ่อแม่พี่น้องสนับสนุนเข้ามาเด้อจ้ะ พอดีมาล้าง ปอกให้ลำไยได้กินสู่เช้าสู่แลงจ้ะ เช้าก็ มันแก้วก็มื้อละหกหัว อันกล้วยก็มื้อละห้าหวีจ้ะ นี่ สินำเสนอให้เพิ่นกิน แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนคะแนนมาให้ ถมที่ให้ลำไยได้นอน แล้วก็เฮ็ดสแลมกันลม บังลมให้ลำไยเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่สนับสนุนทั้งอาหาร ทั้งหม้องอยู่หม้องนอนให้ลำไยได้นอนแบบสบายสบายเนาะ กองดินห้ากองจ้ะ เพิ่นสนับสนุนเข้ามา แล้วก็สแลม แล้วก็เสา ที่เฮ็ดกั้นลมให้ลำไย เพราะว่ามันหนาว หนาวแรงอีหลี หนาวจนสั่น ขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี ที่เมตตาลำไยและลีซอ ให้เพิ่นได้กินอาหารเนาะ ลำไยเพิ่นมักอ้อยมักคักอีหลี หญ้าก็บ่ปานใด หญ้าก็ไว้ให้ลีซอ ก็กินอ้อยนำแหน่ แต่ลำไยเพิ่นกินช่วงนี้เพิ่นกินอ้อยคักอีหลี หญ้าบ่ปานใดก็เลยไปตัดไม้มาให้เพิ่นสลับกันแหน่ เป็น เป็นอันอาหาร บำรุงคือเป็นไม้เขาเอิ้นไม้อิหยังเนาะ ไม้หงหรือไม้หยังนี่ล่ะ เพิ่นก็กินแหน่ แต่ลีซอเพิ่นกินคักอีหลี ของเหลือนี่ก็เอาไปให้ลีซอ เพิ่นกินหมดบ่มีเหลือเดะ ลีซอก็ได้ มาถ่ายลำไยนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ขอบคุณที่เพิ่นสนับสนุนคะแนนมาให้ซื้อมันแก้วซื้อ ซื้อกล้วยบำรุงลำไยขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ลีซอก็ได้ไวไวตามิลกับกล้วยคือกัน แต่มันแก้ว ลำไยเพิ่นสิมักคักก็เลยเอาไว้ให้ลำไยให้ ลีซอแต่กล้วยกับ ไวตามิล ลำไยเพิ่นมักมันแก้วกับกล้วยก็เลยไว้ให้ลำไยหลายกว่าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ หวัดดีสวย หวัดดีสวยเร็ว หวัดดีสวย เอาใหม่ หวัดดีสวยๆค่ะ หวัดดีสวยๆ อ่า ได้แต่มีแต่ของหวานลำไยจนว่าอ้วนบึกพู้นละ กองดินเฮ็ดให้ลำไยนอน พอดีเลยกำลังงามกำลังแบบเป็นตานอนเพิ่นก็นอนพิง เฮ็ดให้เพิ่นก็เลยมาถ่ายนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง นี่แหละจ้ะกองดินห้ากอง เฮ็ดพูนโจโกไว้ แล้วก็เพิ่นสนับสนุนคะแนน ซื้อสแลมเฮ็ดให้กัน ลม ให้ลำไยนำก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อจ้านี่ล่ะกองดิน ที่เพิ่นเฮ็ดให้ลำไยได้นอนได้พิง ได้นอนสบายเนาะมันสูง เพิ่นนอนเอียงเพิ่นนอนพิง กันลมแน่ ดินหากองเด้อจ้ะ ที่เพิ่นสนับสนุนเข้ามาให้ลำไย ขอบพระคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอให้เพิ่นประสบความสุขความเจริญในชีวิต หน้าที่การงานเด้อจ้ะปรารถนาสิ่งใดอยากได้อันใดก็ขอให้ อำโชคอำนวยอวยพรให้เพิ่นประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในชีวิตครอบครัว พ่อแม่ลูกเต้าก็ได้ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ลำไยเพิ่นเห็นอาหารแล้วเพิ่นบ่ค่อย นี่ปานใด เออ อ่า <laughs> อ่ะอีหล่าให้ ให้เทิงกะละมังเลย ค่อยๆหยิบกินลำไยบ่ต้องฟ้าว เบิ่งลำไยกินอาหารเด้อจ้ะ มันแก้วก็ล้างแล้วก็ตัด กล้วยก็ล้างน้ำย้านมันมีอันเพิ่นบ่มแก๊สบ่มหยังเนาะ ต้องระวังหลายๆอย่างอิหยังก็ต้องล้างน้ำมันแก้วนี่ แช่ไว้แล้วก็จั่งได้ล้าง เบิ่งเพิ่นกินโอ้ยมุมมามอีหลีลำไยก็ค่อยกินอีหล่าบ่ต้องฟ้าวบ่มีพยาธิ มีพยาธิตัวดอก ของลีซอเพิ่นก็มีต่างหาก ขอบพระคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณอีหลีขอบคุณจาก น้ำจิตน้ำใจที่มีให้ลำไยได้มีอยู่มีกิน ขอบพระคุณหลายๆ ก็ถ่ายลำไยมาให้เบิ่งปานนี้ขนาดอากาศส่ำนี้เพิ่นก็ยังหนาวสั่นอยู่เดะลำไยก็ได้ เบิ่งเพิ่นหนาวสั่น เบิ่งเพิ่นสั่นเด้อจ้าเห็นบ่ นี่สั่นทั้งเนื้อทั้งโตเลย <laughs> สั่นไปหมด นี่ สั่นคักอีหลีเด้อ เป็นตาลิโตนคือหยังเอาไทแหน่มีดินกอง มาให้เพิ่นได้นอนได้ไออุ่นแหน่เนาะ ดินมากองสูงเพิ่นก็นอนสบาย ห้อยเพิ่นนอน หัว ห้อยหัวลำไยนอน ผลมันสั่นไปหมดเด้จ้ะ บ่แม่นธรรมดาเนาะ ฮักลำไยโดนๆในเด้อจ้าฮักหน่อยๆแต่ขอให้โดนๆฮักลำไยตลอดดูแลลำไย เบิ่งลำไยในเด้อจ้า โอ้ยกินจ้า ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรือง ปราศจากโรคไข้ โรคเจ็บโรคไข้โรค อันตรายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนอาหารมาให้ช้างได้มีอยู่มีกิน ได้กินของหวานเนาะ ได้กินทั้งอ้อยได้กินทั้งหญ้าได้กินทั้งกล้วยได้กินทั้งมันแก้ว มีแต่น้ำใจ จากแม่ เอฟ ซี ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเบิ่งในเพิ่นสั่นโอ้ตาลิโตนน้อง ขนาดมีแสลมมาบังก็ยังหนีเด้บ่ได้ก่อไฟเพิ่น ให้เพิ่นแหน่ มันลมนำก็บ่อยากก่อไฟปานใด มันมันสั่นเฮ้ยสั่นคักอีหลี อืม ลำไยเฮาหนาวสั่นเลย เอ้ยเพิ่นกิน สมกับ อดอยากสมกับลำบากมาโดนมาอยู่บ้านได้กินของหวาน ที่ผู้ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเขามาโอ้ยเบิ่งเพิ่นหนาวสั่น ผมสั่นอีหลีเด้ <laughs> เอ้ยเนาะ ขนาดคนก็พอแห้งสร้างก็ยังคักกว่าคนอีก คนเพิ่นอ้วนคักอีหลีพ่อแม่พี่น้องถ่ายมาให้ได้เบิ่ง เอ้ยกิน ค่อยๆกินก็ได้ดอกลาเอ้ยบ่มีไผเขาญาติดอก ค่อยๆกินบ่ต้องฟ้าว มักกินแต่อ้อย เฮ้ย มันแก้วบบ มักมันแก้วคักอีหลีพุ่น นี่ทั้งเสียงไก่ให้ได้ฟังเด้อ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ไก่ก็หลายเลี้ยงทั้งงัวเลี้ยงทั้ง ไก่ เลี้ยงทั้งช้าง เออ กินแซ่บกินนัวเนาะลำไยเฮา หมดแล้วล่ะอีหล่าหมดแล้ว หมดแล้วกินอ้อยต่อไปบัดนี้ อ้อยก็บ่เหลือ กินหยังก็บ่เหลือลำไยนี่ กินเกลี้ยงมินลีนอีหลีเด้นี่ กินไม่เหลือแต่อัน หากข้างตายนี่ นอกนั้นหมอก็กินหมดนี่เบิ่งนี่ใส่ปาก ปุ่น ลำไย กินบ่ได้สนใจผู้ใดให้แต่ได้กินเบิ่งแหน่พุ่น พุ่น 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 ยกขา กินแล้วบัดนี้ก็กินน้ำ กินน้ำมื้อละสามเทื่อบ่ได้เช้าเที่ยงแลง ลำไยเนี่ยมักน้ำมักกินน้ำ เป็นอ้วนสมบูรณ์ เอ้ยเบิ่งหนัง อ่ะคลิปนี้ก็คือสินำเสนอลำไยส่ำนี้เด้อจ้าคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่กดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เข้ามาให้ลำไยกดคอมเมนต์ให้กำลังใจควาน แม่ควานขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ